ก็จะใช้บอดี้โลชั่นธรรมดาไม่ได้ นะเพราะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใช้บอดี้โลชั่นนะคะคือไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะน่ารำคาญนะคะเพราะนั้นก็เลยทำบอดี้โลชั่นที่ ไม่เหนียวนะคะแต่ซึมซาบเร็วแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี้ยไม่แห้งด้วยนะคะแล้วผลพลอยได้ของบอดี้โลชั่นที่เสริมพลังปราณแล้วก็พลังมโนธาตุเนี่ยท่านผู้ชมคะก็จะทำให้ ปัญหาของร่างกายนะคะตัวที่เสริมปราณเนี่ยปัญหาของร่างกายทุกชนิดเนี่ยอันนี้เป็นอานิสงส์ที่เป็นผลพลอยได้ไม่ว่าจะปวดเมื่อยจะคันจะแพ้อะไรเนี่ยตัวบอดี้โลชั่นตัวนี้เขาจะมีผลจะช่วยท่านได้นะคะส่วนตัวมโนธาตุเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวที่แห้งที่ไม่ขาวผ่องนะคะหรือคนที่ผิวไม่อุ้มน้ำไม่ชุ่มชื้นหรือคนที่ จิตไม่สงบทำสมาธิไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับนะคะตัวมโนธาตุจะช่วยได้มากนะคะทีนี้นอกจากตัวเสริมเนี่ยนะคะสารสำคัญหรือวิตามินที่เราใส่ไปในบอดี้โลชั่นเนี่ยท่านผู้ชมคะก็จะไปช่วยบำรุงผิวเนี่ยให้สวยใสให้ผิวเนียนให้ผิวนุ่มอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองใช้ดูนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งออกมา เป็นตัวล่าสุดสำหรับคราวหน้านะคะเราจะมี cleansing lotion สำหรับเป็นโลชั่นล้างหน้านะคะคล้ายๆกับครีมล้างหน้าสำหรับผู้ที่ผิวหน้าแห้งมากใช้สบู่แล้วหน้าหนาวก็ยังไม่พอนะคะรออดใจรอครั้งต่อไปนะคะท่านผู้ชมคะคราวนี้อยากให้ไปฟังตัวอย่างของบุคคลที่ใช้ผลิตภัณฑ์พาเมล่านะคะท่านผู้ชมคะเชิญค่ะ จะบอกท่านผู้ฟัง น้องเอิญเนี่ย เดี๋ยวหอมแก้มทีก่อน แก้มสวยๆเนื้อเนียนมากเลยเกิดมา ไม่ทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดวันนี้จะขอโชว์อะไรหน่อย
อมแบบเป็นของกินเล่นนะคะนะชอบ
ที่บ้านหายพอดี
ที่บ้านหายพอดีเลยนี่เดี๋ยววันนี้คุณป้าจะให้ทานเอากี่เม็ดดีคุณป้าจะให้5 เม็ด คุณอรุณีฮะน้องเอิญทานสาหร่ายมาตั้งแต่กี่ขวบคะ
เขาทำมาได้ตั้ง3 ปีแล้วค่ะตั้งแต่4 ขวบอะค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
กี่ขวบลูก
7 ขวบ
7 กว่าแล้วจะให้ท่านผู้ชมดูวิธีทานสาหร่ายของน้องเอิญนะคะว่าเป็นวิธีทานที่หูเห็นแล้วอร่อยมากมันอร่อยไหมลูก อร่อยจริงเหรอ
จริง
คุณป้าว่ามันเหม็นนะ
โอ้โหหอมมาก
หอม
เถียงแน่เถียงผู้ใหญ่เนี่ย หอมจริงเหรอ
จริง
มันหอมตรงไหนนะชอบทานผักและผลไม้เป็นชีวิตจิตใจ
ค่ะแต่ผลไม้นี่ทาน
โอ้โหมะละกอนี่ทานเป็น
เยอะ
เดี๋ยวจะให้น้องเอิญทานสาหร่ายโชว์นะคะเห็นไม่ได้นะต้องเอาซ่อน
ถ้าไม่ซ่อนนะคะทานเป็นของทานเล่นเลยค่ะ
ขวดหนึ่งทานหมดค่ะ
กินไหมล่ะแม่
ทานเลยลูกคุณป้า
ใหญ่ใหญ่
ไม่เอา
เขาจะเคี้ยวอมจนแคปซูลนี่แบบเหนียวเยิ้มละลายในปากเงี้ย
เป็นวิธีทานที่ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ซึ่งผู้ใหญ่เองโอ้ทำได้ยังไงเนี่ยมัน
คุณป้ายังทานไม่ได้เลยรู้ไหม
คือจริงๆสาหร่ายมันมีคาวของพืชอย่างหนึ่งเหมือนกัน
เหม็นน่ะเราเหม็น
จะเป็นกลิ่นที่เราไม่คุ้นนะผู้ใหญ่เราจะไม่คุ้นแต่เขาบอกว่าหอมอะค่ะ
แต่เนื้อสัตว์เขาบอกเหม็น
แต่พวกหมูปิ้งยังได้กลิ่นหมูปิ้งปลาทูทอดเนี่ยเหม็น
แม่จ๋าเคี้ยวเสร็จแล้ว แม่จ๋าแม่
วิ่งไกลเลยผลที่ดีของการทานสาหร่ายของเขาเนี่ยนะคะคือ
ขออีกได้ปะ
ภูมิแพ้เขาไม่มีอะค่ะ
ได้ ไม่เป็นหวัด
สมัยเล็กๆนี่หาหมอบ่อยมากเลยค่ะ
การันตี
คืออากาศเปลี่ยนหรืออะไรเนี่ยธรรมดาแล้วหมอยังบอกว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเป็นภูมิแพ้กันเยอะ เขาจะมีอาการฟุดฟิต แล้วก็เนี่ย มูกไหลเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องเอาพอเขาทานสาหร่ายเนี่ยเขาไม่มีภูมิแพ้
ไม่เป็นหวัดมา3 ปีแล้ว
2009 ที่ระบาดเนี่ยนะคะแล้วก็ในห้องเขาเนี่ยเป็นหวัดเป็นอะไรกันเยอะมากเลยช่วงหน้าฝนเนี่ย แต่เอิญก็ฟันฝ่ารอดมาได้ในห้อง
เขาเลย
ครูยังบอกเขาแข็งแรงมากครูยังถามเคล็ดลับบอกเอ๊ะอยู่โรงเรียนก็ทานอะไรยาก
จริงๆก็ดูนานแล้วนะคะคงแบบบุญยังไม่ถึง
อ๋อ
ค่ะก็เลยเพิ่งมาใช้จริงๆเมื่อเดือน กันยาค่ะแล้วคราวนี้ใช้ผิดระบบคุณแจ๋วก็เลยแนะนำบอกว่า
ค่ะ
คุณเชอรี่ต้องเริ่มใหม่นะคะ ค่ะต้องแบบ
ค่อยๆถอด
สลับใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเพิ่งเริ่มใหม่ค่ะเพิ่งเริ่มใหม่ได้ประมาณ
ตอนแรกหักดิบ
3-4 วันนี้เอง
อ๋อค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่าแบบเพื่อนทักเลยนะคะว่าหน้าแบบดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรถึงอยากใช้ล่ะ
จากช่วงแต่ก็สิวอุดตันเยอะมากเคยใช้มาหลายยี่ห้อนะคะ
ค่ะ
พอดีเปิดเจออาจารย์ก็ดูมาเรื่อยๆแล้วพอดีมีช่วงหนึ่งกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดที่ขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
รู้สึกนึกถึง เนี่ยอยากใช้อะไม่รู้เป็นอะไรจิตใจแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยแบบ พอดีเป็นวันอาทิตย์เปิดรายการดูเจอพอดีอาจารย์ก็ รู้สึกเป็นผู้ชายเนาะเป็นแฟนอาจารย์หรือเปล่าไม่ทราบ
ค่ะ ไม่มีแฟนค่ะอาจารย์ไม่มีแฟน
โชคดีค่ะ โชคดีนะคะที่ได้ผู้ชายรับนะคะ
ค่ะ แนะนำดีมากพอวันหลังโทรไปอีกครั้ง
ค่ะ
<laughs> อาจารย์รับอาจารย์ก็
เจอสอบสวนเลยไหมคะ
บอกว่าคุณกลับไปฟังรายการก่อนแล้วกัน
อืม
หนูฟังมาดีแล้วค่ะหนูฟังมันมั่นใจแล้วหนูฟังมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
วันหลังก็คือแบบไม่โทรละโอนเงินไปเลยดีกว่าโอนเงินเข้าไปแล้วค่ะส่งของให้ด้วยเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อทำการบ้านมาหมดแล้ว
ค่ะ
ลอกเป็นการลอกเลียนแบบสวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นการลอกเลียนแบบคุณแจ๋วกรุงเทพนะยังมาไม่ได้เลยบางคนนี่บางคนอยู่ลพบุรียังมาไม่ได้เลย
โอ้นี่บอกเกินร้อยเลยอ่ะ
บุญไม่พอ
จำได้ไหมที่ว่าต้น
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาต้นเดือนที่แล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ
แกระเบิดไงแต่ว่าหนูให้แกใส่นั้นไว้อ่ะ แล้วก็ใช้ด้วยใส่ด้วย
พีระมิด พีระมิดเหรอฮะ
ไอ้แท่งพีระมิดอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
หนูว่ามีส่วนมั้งหนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเล่าสิ
แกเดินเข้าบ้านอ่ะไม่กี่ก้าวยังระเบิดเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วไม่เป็นไรเหรอคะ
แกยังงงเลยอ่ะ
อยู่ห่างจากจุดระเบิด
จุดระเบิดแค่ไม่ถึงประมาณเกือบเมตรนึงมั้ง
ขนาดไหนกี่เมตรฮะ อุ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เกือบเลยค่ะขนาดหลังคาหลังบ้านนะกระเด็นเลยค่ะเนี่ยแต่แกบอกว่าเหมือนกับมีอะไรมาบังแกไว้อะค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละคือพลังพีระมิดนี่ยังไม่ได้เล่าอีกเยอะ
อันนี้หนูขนลุกเลยขนาดหนูเล่าหนูยังขนลุกเลย อะไรครอบแกไว้อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ไม่แกบอกแกไม่ได้คิดไปเองนะ
แล้วที่ขายได้เยอะแยะนี่เพราะอะไรอ่ะ
แต่ เกี่ยวกับเขาหายตรงด้านผิวพรรณไงคะคือเขาดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อย่างเขาเป็นสิวเป็นผดแพ้เครื่องสำอางหายเลยยุบเลยค่ะ
อ๋อป้าแดงซื้อทีเยอะเลยเป็นหมื่นเลยถึงได้แบ่งคนนู้นคนนี้ได้
ค่ะแบ่งให้น้องแบ่งให้น้องก็คือเอาไว้เวลาพอถ้าสมมติเขาอยากจะใช้ขึ้นมาเงี้ยก็ได้ทันทีเงี้ยได้ทันทีเสร็จแล้วพอเขาไปใช้เขาก็บอกว่าเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาใช้แล้วเขาดีนะคือหน้าเขาใสเขาอะไรเงี้ย
เขามีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าก่อนจะใช้
หน้า เป็นฝ้า
อ๋อค่ะ
เป็นเครื่องสำอางที่มีธรรมะอ่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยพบพอดูแล้วก็เอออิ่มใจนะ
ค่ะ ค่ะ
พอดูแล้วมีความเอออิ่มใจแล้วเราก็อยากใช้นะเนี่ยคือพอใช้แล้วไม่ผิดหวังใช้มาไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะถูกด้วยดีด้วย
ค่ะ <laughs>
<laughs> หาของถูกนี้มีราคาเซรั่มอะไรคะขวด450อะ
ค่ะ ก็ต้องการให้คนใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าแพงมากๆเนี่ยบางคนก็ซื้อได้ครั้งเดียว
ก็คือตอนแรกพอดูนะคะพอดูเราก็เออไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะพอคุณน้อยพูดในทีวีของเรามีราคาตั้งแต่100จนกระทั่งถึง1,000
ค่ะ ค่ะ
เออเฮ้ยแสดงว่าไม่ <laughs> ราคามิตรภาพ
ค่ะ
<laughs> ราคาก็โดนใจด้วยค่ะไม่ต้องให้เราคิดมากเลยว่าจะใช้หรือไม่ใช้คือพอเห็นราคาปุ๊บโอ๊ยได้เลยตัดสินใจใช้ได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
พอใช้ไปเรามีความสุขนะคะ
อืม
เรา
สิ่งแรกเลยคือมีความสุข
มีความสุขเรามีความสุขสุขใจค่ะ
ความสุข สุขใจ
สุขใจค่ะแล้วก็คอยดักติดตามคอยดัก
ค่ะ
ติดตามทุกอาทิตย์เลยพอได้เวลาปุ๊บจะต้องนั่งรอเหมือนคนติดละครติด
ค่ะ <laughs>
อะไรเงี้ยก็ได้ธรรมะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้ธรรมะด้วยได้เนื้อได้ความสุขอะได้ความสุขทั้งความสุขทั้งทางผิวพรรณทางหน้าตาเราได้สุขใจอะไรจะมาเท่าสุขใจแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่มีฝ้าข้างแก้มเนี่ยก็มันหายไปเอง
ค่ะ ค่ะ
หายไปเลยตั้งแต่ใช้มานะคะ
ค่ะ
หายไปโดยที่ว่าแบบเหมือนกับเราก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะต้องหายต้องหายก็คือเราก็ใช้ไปสบายๆแล้วมันก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ จำไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ค่ะ ป้าแดงตรงนี้หายหมดแล้วเห็นไหม
<coughs>
เมื่อก่อนป้าแดงห้อยเต็มหมดเลย
จริงเหรอ
ค่ะคุณตามนี้เห็นไหมคะ
เออต้องไปดูรูปคราวที่แล้วเนาะ
ที่คุณน้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแต่ป้าแดงใช้ไปจะต้องกระชับเก็บหมดเลยมันเนี่ยนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขึ้นไม่เมื่อก่อนโอ้โหห้อยเป็น
แต่ขึ้นทุกคนนะเนี่ยของน้อยเนี่ยขึ้นเยอะ
อีกเที่ยวหนึ่งนี่รู้สึกจะเจอลูกชายอาจารย์ที่ไม่สั่งเพราะเดี๋ยวถ้าโทรเข้ามือถือต้องเจออาจารย์แน่ๆอาจารย์จะต้องบอกว่า ทำได้แค่ไหนแล้วทำบุญได้แค่ไหนแต่เดี๋ยวมั่นใจว่าเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวทำได้เยอะแล้วนะจากที่วันแรกที่คุยกับอาจารย์แล้วถึงวันนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวทำได้เยอะแล้ว
อาจารย์มียานทิพย์
แต่ก็เลย เอาเบอร์ตรงดีกว่าไม่เอาเบอร์มือถืออาจารย์ ไม่ใช่ไม่ถามก็ยังถามว่า ดูเข้าใจดูทีวีหรือยังดูกี่ครั้งแล้วบอกดูหลายครั้งเลยค่ะดูมาเกือบ2 เดือนแล้วค่ะเลยบอกเนี้ยแล้วเข้าใจทุกตัวไหมเข้าใจค่ะแล้วรู้ราคาหมดเลยค่ะรู้วิธีใช้ต้องรีบบอกเลยค่ะรีบ present เลยว่าเข้าใจหมดแล้วค่ะราคาก็รู้แล้วค่ะอันไหนเป็นอันไหนรู้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยว จะโอนเงินไปนะคะแล้วเดี๋ยวจะแฟกซ์ไปให้เลยนะคะรีบรวบรับ บอกครับครับโอเค ได้แล้วลูกรีบมาบอกลูก ชัยโย ลูกแม่สั่งได้แล้วลูกแล้วบอกเนี้ย